สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลหลักสูตรการศึกษาหนึ่งค่ะดูเผินๆอาจจะคุ้นๆกันอยู่ แต่พอลงรายละเอียดแล้วแบบว่ามีมุมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ
ครับผม
คือหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการเมืองการปกครองของคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็มาจากเอกสารของทางมหาวิทยาลัยเลยนะครับ
ค่ะ เป้าหมายเราก็คือมาสกัดแก่นสำคัญกันทำความเข้าใจภาพรวมว่าหลักสูตรนี้เป็นยังไง จุดเด่นคืออะไร โครงสร้างเป็นแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ จบไปแล้วเนี่ยทำงานอะไรได้บ้าง มีเส้นทางอาชีพแบบไหนรออยู่
ค่ะ
ที่บอกว่าน่าสนใจเพราะเห็นว่ามีจุดเด่นเรื่องรูปแบบการเรียนที่เป็นแบบผสมผสานหรือไฮบริดอะค่ะ
ครับ
แล้วยังเปิดสอนเฉพาะวันอาทิตย์ด้วย อันนี้ดูเหมือนจะออกมาเพื่อตอบโจทย์คนทำงานเลยนะคะ
น่าจะใช่เลยครับ
เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะดูกันไปทีละส่วนนะคะ เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยดีไหมคะ ชื่อหลักสูตร ชื่อปริญญา เอาให้ชัดๆกันก่อน
ครับ เริ่มตรงนั้นเลย ชื่อหลักสูตรภาษาไทยก็คือ หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการเมืองการปกครองนะครับ
ค่ะ
ส่วนภาษาอังกฤษคือ Bachelor of Political Science Program in Politics and Government
อือหือ
แล้วพอเรียนจบได้ปริญญา ก็ชื่อว่า รัฐศาสตร์บัณฑิต การเมืองการปกครอง
ค่ะ
หรือถ้าชื่อย่อๆ ก็รอบอการเมืองการปกครอง
ชัดเจนค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่เหมือนเป็นหัวใจเป็นแก่นความคิดของหลักสูตรเลย ก็คือปรัชญาแล้วก็เป้าหมายตรงนี้ เขาว่าไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ปรัชญาของหลักสูตรนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ค่อนข้างครอบคลุมทีเดียวครับ
ค่ะ
คือเขาบอกว่ามุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์
อือฮึ
มีทักษะวิชาชีพ แล้วก็ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ๋อ มีเรื่องเทคโนโลยีด้วย
ใช่ครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็มีจิตวิญญาณของความเป็นประชาธิปไตยด้วยครับ
นะคะ ทั้งความรู้เฉพาะทาง ทักษะอาชีพ การใช้เทคโนโลยี แล้วก็ยังเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ประชาธิปไตยด้วย
ครับผม
การที่หลักสูตรระบุเรื่องการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศไว้อย่างชัดเจนในปรัชญาเลยเนี่ยน่าสนใจนะคะ ปกติเราอาจจะไม่ค่อยเห็นการเน้นเรื่องนี้ในหลักสูตรรัฐศาสตร์เท่าไหร่ มันมีความหมายเฉพาะเจาะจงกว่าแค่แบบใช้คอมเป็นหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ การเน้นตรงนี้ผมว่ามันสะท้อนความเข้าใจในบริบทปัจจุบันนะ
ค่ะ
ที่เทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทสูงมากในทุกวงการเลย รวมถึงการเมืองการปกครองด้วย
จริงด้วยค่ะ
มันคงไม่ได้หมายถึงแค่การใช้โปรแกรมออฟฟิศทั่วไป ห แต่แบบน่าจะลึกไปถึงความสามารถในการเข้าถึง วิเคราะห์ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารที่มันเยอะมากๆในยุคดิจิทัลนะครับ
อ๋อค่ะ
หรืออาจจะรวมถึงการทำความเข้าใจกลไกของโซเชียลมีเดียที่มีผลต่อการเมือง ความเห็นสาธารณะ หรือแม้แต่การสื่อสารนโยบายภาครัฐ
อือหือ
บัณฑิตที่จบไปก็เลยไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎีรัฐศาสตร์ แต่ต้องมีเครื่องมือทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไปช่วยในการทำงานจริงด้วยนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องเท่าทันโลกดิจิตอลด้วย แล้วส่วนที่เน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็จิตวิญญาณประชาธิปไตยล่ะคะ อันนี้มีความสำคัญยังไงในมุมของหลักสูตรคะ
ส่วนนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับ เพราะบัณฑิตรัฐศาสตร์โดยเฉพาะสายการเมืองการปกครองเนี่ย จบไปก็มักจะไปทำงานในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจ
ค่ะ
การตัดสินใจเชิงนโยบาย หรือการให้บริการประชาชน ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อคนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
การมีพื้นฐานเรื่องคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ความเข้าใจในหลักประชาธิปไตยจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันก็เหมือนเป็นภูมิคุ้มกัน แล้วก็เป็นเข็มทิศนำทาง
อือฮึ
ไม่ใช่แค่รู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไร แต่ต้องมีจิตวิญญาณ คือมีความเชื่อมั่น ยึดถือ แล้วก็พร้อมจะปกป้องหลักการนั้นๆ พร้อมกับมีความรับผิดชอบต่อสังคมโดยรวมด้วย ปรัชญานี้ก็เลยพยายามสร้างบัณฑิตที่ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ต้องดี แล้วก็มีความรับผิดชอบด้วยครับ
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย แต่ก็จำเป็นมากเลยนะคะสำหรับบุคลากรในสายงานนี้ ทีนี้จากปรัชญาที่ตั้งไว้ ลองมาดูโครงสร้างหลักสูตรกับการจัดการเรียนการสอนกันบ้าง ว่ามันสอดคล้องหรือส่งเสริมเป้าหมายเหล่านี้ยังไงบ้างคะ เป็นหลักสูตร 4 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นหลักสูตรปตรีทางวิชาการ 4 ปี เรียนทั้งหมด 125 หน่วยกิตครับ
ค่ะ จุดเด่นที่น่าสนใจมาก ๆ คือระบบการเรียนการสอนที่ระบุว่าเป็นแบบผสมผสานหรือ Hybrid Learning ตลอดหลักสูตรเลย
อ๋อ ไฮบริดทั้งหลักสูตรเลย
ครับ
ครับ แล้วก็มีการเปิดสอนในภาคสมทบเฉพาะวันอาทิตย์ด้วย
ระบบไฮบริดนี่มันช่วยส่งเสริมการเรียนรัฐศาสตร์ยังไงบ้างคะ แล้วการเรียนเฉพาะวันอาทิตย์มันตอบโจทย์ใครเป็นพิเศษคะ
การเรียนแบบไฮบริดเนี่ย คือการผสมผสานระหว่างการเรียนในห้องเรียนแบบเดิมๆ กับการเรียนผ่านช่องทางออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งข้อดีชัดๆเลยก็คือ ความยืดหยุ่น ผู้เรียนสามารถจัดสรรเวลาแล้วก็เข้าถึงเนื้อหาบางส่วนได้จากทุกที่เลย ซึ่งก็เหมาะมากกับยุคนี้
อือหือ
ส่วนการเปิดสอนเฉพาะวันอาทิตย์ อันนี้ชัดเจนครับว่ากลุ่มเป้าหมายหลักก็คือผู้ที่ทำงานประจำอยู่แล้ว
อ๋อ คนทำงาน
ใช่ไงครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัท หรืออาชีพอิสระที่แบบอยากพัฒนาตัวเอง อยากเพิ่มวุฒิแต่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาในวันทำงานปกติ การเรียนวันอาทิตย์ก็เลยเป็นทางออกที่ลงตัวมากๆ
แต่ว่าในสาขาอย่างรัฐศาสตร์ที่แบบการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การถกเถียงหรือการทำกิจกรรมกลุ่มมันสำคัญ การเรียนแบบไฮบริดที่มีส่วนออนไลน์เข้ามาเยอะๆเนี่ย มันจะมีข้อจำกัดบ้างไหมคะ หรือทั้งหลักสูตรเขามีวิธีจัดการกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีครับ อันนี้ก็เป็นความท้าทายของการจัดการเรียนแบบไฮบริดในสาขาสังคมศาสตร์เลยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะรัฐศาสตร์ที่การปฏิสัมพันธ์มันเป็นหัวใจสำคัญ ทั้งหลักสูตรก็คงต้องออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้ดีมากๆครับ
อือหือ
เช่น ส่วนที่เป็นออนไลน์ อาจจะเน้นการบรรยายเนื้อหา การศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง หรือการคุยกันผ่านเว็บบอร์ด
ค่ะ
หรือกิจกรรมที่ต้องการการเจอหน้ากันจริง
อ๋อ ค่ะ
ๆ นอกจากนี้การใช้เครื่องมือออนไลน์สมัยใหม่ก็ช่วยได้เยอะครับ เช่นพวกห้องเรียนเสมือน หรือแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ทำงานร่วมกันได้
น่าสนใจค่ะ คือต้องออกแบบให้แต่ละแบบมันส่งเสริมกันและกัน แล้วโครงสร้างหน่วยกิต 125 หน่วยกิตเนี่ย มีการแบ่งสัดส่วนยังไงบ้างคะ เห็นในข้อมูลเดิมลงรายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ผมสรุปให้กระชับขึ้นนะครับ หลักๆ ก็แบ่งเป็น 3 หมวดใหญ่ ๆ ครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
1 คือ หมวดวิชาศึกษาทั่วไป หรือ GE อันนี้ประมาณ 32 หน่วยกิตครับ
ค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นการปูพื้นฐานความรู้รอบด้าน ทั้งสังคม ภาษา วิทย์ เพื่อให้บัณฑิตมีมุมมองที่กว้างๆหน่อย ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในศาสตร์ตัวเอง
อือหือ
2. คือหมวดวิชาเฉพาะ อันนี้เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลย ประมาณ 87 หน่วยกิต ครับ ซึ่งในนี้ก็จะแบ่งย่อยลงไปอีกเป็นวิชาแกนพื้นฐานทางรัฐศาสตร์ วิชาเอกบังคับที่ทุกคนในสาขาต้องเรียนเหมือนกัน แล้วก็วิชาเอกเลือกที่เปิดโอกาสให้นักศึกษา ได้เลือกเรียนในประเด็นที่ตัวเองสนใจเป็นพิเศษทางการเมืองการปกครอง
อ๋อ มีให้เลือกด้วย
ใช่ครับ แล้วก็หมวดสุดท้าย หมวดที่ 3 คือหมวดวิชาเลือกเสรีอีกประมาณ 6 หน่วยกิต อันนี้ให้นักศึกษาไปเลือกเรียนวิชาอื่นๆ นอกสาขาที่สนใจได้เลยอิสระครับ
สัดส่วนวิชาเฉพาะนี่เยอะมากเลยนะคะ เกือบ 70%ของหน่วยกิตทั้งหมด มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับหลักสูตรนี้คะ
การที่ให้น้ำหนักกับวิชาเฉพาะสูงขนาดนี้ 87 จาก 125 หน่วยกิต ก็แสดงให้เห็นว่าหลักสูตรเขามุ่งเน้นการสร้างความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขาการเมืองการปกครองอย่างเข้มข้นเลยครับ
อือหือ
บัณฑิตที่จบไปก็จะมีความรู้ลึกในเนื้อหา หลักการ ทฤษฎี แนวคิดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ค่ะ
ขณะที่วิชาศึกษาทั่วไป 32 หน่วยกิต ก็ยังถือว่าเพียงพอที่จะให้พื้นฐานความรู้กว้างๆได้ แล้วก็มีวิชาเลือกเสรีอีก 6 หน่วยกิต มาเสริมความสนใจเฉพาะตัวได้อีก
อ๋อ ค่ะ
ก็ถือเป็นการออกแบบที่พยายามสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างความลึกกับความกว้าง แต่ให้น้ำหนักกับความลึกในสาขาวิชาเอกเป็นพิเศษ ซึ่งก็เหมาะสมกับหลักสูตรปตรีทางวิชาการดีครับ
เข้าใจภาพรวมโครงสร้างแล้วค่ะ แล้วคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาเรียนล่ะคะ ยากไหมคะ
คุณสมบัติพื้นฐานทั่วไปเลยครับ คือต้องจบม.6 หรือเทียบเท่า
ค่ะ
เช่น ปวช หรือกศน ก็ได้ แล้วก็ต้องผ่านเกณฑ์การคัดเลือกของทางมหาวิทยาลัย ซึ่งอันนี้อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไปในแต่ละปีการศึกษานะครับ ต้องลองตรวจสอบจากประกาศรับสมัครโดยตรงอีกทีครับ
โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่หลายคนอาจจะรอฟัง คือจุดเด่นจริง ๆ ของหลักสูตรนี้ นอกเหนือจากเรื่องไฮบริดหรือการเรียนวันอาทิตย์ที่เราคุยกันไปแล้ว มีอะไรอีกบ้างคะที่ทำให้หลักสูตรนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ
ครับจากข้อมูลที่ให้มาเขาก็สรุปจุดเด่นไว้อีกหลายข้อนะครับ อย่างแรกคือ ความสะดวกเรียนได้ทุกที่เหมาะสมกับการเรียนในยุคปัจจุบัน อันนี้ก็เชื่อมกับระบบไฮบริดที่เราคุยกันไป
ค่ะ
อย่างที่ 2 คือ ตอบโจทย์ผู้ที่ทำงานประจำที่ต้องการเพิ่มคุณวุฒิแต่ไม่มีเวลาเรียน อันนี้ก็ชัดเจนจากรูปแบบการเรียนวันอาทิตย์
ค่ะ อันนี้ชัดเจนมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ เขาพูดถึงระบบการเรียนการสอนที่ทันสมัย ซึ่งก็น่าจะหมายรวมถึงการใช้เทคโนโลยี แพลตฟอร์มต่างๆ ที่คุยกันไป
อือฮึ
แล้วก็อีกจุดที่ผมว่าน่าสนใจคือ ระบบอาจารย์ที่ปรึกษาดูแลให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดจนสำเร็จการศึกษา
อ๋อ อันนี้สำคัญนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะกับการเรียนในระดับมหาวิทยาลัย หรือการเรียนแบบไฮบริดที่อาจจะไม่ได้เจอหน้ากันทุกวัน การมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยดูแลใกล้ชิดนี่ช่วยได้เยอะมากครับ
การมีอาจารย์ที่ปรึกษาใกล้ชิดในระบบไฮบริดนี่มันทำงานยังไงในทางปฏิบัติคะ พอนึกภาพออกไหม
ก็น่าจะมีการผสมผสานช่องทางการติดต่อนะครับ เช่น อาจจะมีกำหนดชั่วโมงที่อาจารย์พร้อมให้คำปรึกษาออนไลน์ หรือ Office Hour ออนไลน์ มีการใช้อีเมล หรืออาจจะเป็น Line Group สำหรับการสื่อสารทั่วไป แล้วก็อาจจะมีการนัดเจอตัวต่อตัวเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะในวันที่นักศึกษามาเรียนที่มหาวิทยาลัยอย่างวันอาทิตย์ เพื่อพูดคุยปัญหาหรือวางแผนการเรียนได้ลึกซึ้งขึ้น
อือฮึ
หัวใจสำคัญก็น่าจะอยู่ที่การสร้างความรู้สึกว่านักศึกษาไม่ได้เรียนอยู่คนเดียวนะ แต่มีคนคอยสนับสนุนอยู่เสมอ
ฟังดูเป็นระบบที่พยายามจะดูแลนักศึกษาอย่างดีเลยนะคะ สุดท้ายคือเรื่องมีสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่ครบพร้อม อันนี้น่าจะหมายถึงทรัพยากรโดยรวมของมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็น่าจะหมายถึงพวกห้องสมุด ฐานข้อมูลออนไลน์ วารสารวิชาการ หรือทรัพยากรอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการศึกษาค้นคว้าในสาขารัฐศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งถ้ามองในภาพรวมนะครับ จุดเด่นเหล่านี้ ทั้งความยืดหยุ่นไฮบริดเรียนวันอาทิตย์ ความทันสมัย เน้นไอทีการสอนสมัยใหม่ แล้วก็การดูแลสนับสนุน อาจารย์ที่ปรึกษา ทรัพยากร ก็ถือว่าเป็นการออกแบบหลักสูตรที่พยายามตอบสนองความต้องการของผู้เรียนในยุคปัจจุบันจริงๆ
อือฮึ
โดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานที่ต้องการยกระดับความรู้และคุณวุฒินะครับ
ค่ะ ฟังดูน่าสนใจมากสำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสเรียนต่อทางด้านนี้ ทีนี้คำถามสำคัญที่สุดเลย เรียนจบไปแล้ว บัณฑิตรบการเมืองการปกครองจากที่นี่ สามารถไปทำอาชีพอะไรได้บ้างคะ เห็นในข้อมูล list ไว้เยอะมากจนแบบประหลาดใจเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ รายการอาชีพที่เขาระบุไว้นี่ค่อนข้างกว้างขวางมากเลย
ค่ะ
มันก็สะท้อนให้เห็นว่าความรู้และทักษะทางรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นที่ต้องการในหลากหลายวงการนะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สายงานราชการอย่างที่บางคนอาจจะเข้าใจ
ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ อย่างในภาครัฐนี่มีตำแหน่งอะไรบ้างคะ
ในภาครัฐนี่มีเยอะแยะเลยครับ ตั้งแต่สายปกครอง เช่น ปลัดอำเภอ ปลัดอบต ปลัดเทศบาลหรือปลัดอบทนะครับ
ค่ะ
สายงานความมั่นคง เช่น ข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจ
อือฮึ
สายงานนิติบัญญัติ เช่นข้าราชการรัฐสภา สายงานยุติธรรม เช่น เจ้าหน้าที่ศาลปกครอง เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
ค่ะ
หรือหน่วยงานเฉพาะทาง เช่น พนักงานการเลือกตั้งของกกต เจ้าพนักงานปภหรือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
โห
รวมถึงตำแหน่งที่ฮิตๆกันอย่างนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ซึ่งอันนี้มีอยู่ในเกือบทุกกระทรวงทบวงกรมเลยครับ
โห แค่ภาครัฐก็ครอบคลุมเยอะมากจริง ๆ แล้วภาคเอกชนหรือองค์กรพัฒนาเอกชน NGOs ล่ะคะ บัณฑิตรัฐศาสตร์มีบทบาทตรงไหนได้บ้าง
มีบทบาทได้เยอะเหมือนกันครับ แม้จะไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนภาครัฐ แต่ทักษะที่ได้เรียนมามีประโยชน์มาก
ค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะ เช่น ตำแหน่งนักวิเคราะห์โครงการ หรือ Project Analyst ที่ต้องประเมินความเป็นไปได้ ความคุ้มค่าของโครงการต่างๆ
อือหือ
นักวิเคราะห์ระบบงาน หรือ System Analyst ที่ต้องเข้าใจโครงสร้าง ความสัมพันธ์ แล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานขององค์กร
ค่ะ
หรือแม้แต่นักบริหารองค์กร หรือ Organizational Administrator เพราะรัฐศาสตร์สอนให้เข้าใจเรื่องอำนาจ โครงสร้าง การจัดการทรัพยากร การบริหารคน ซึ่งพวกเนี้ยเอาไปปรับใช้ในองค์กรเอกชนได้ครับ
ดิฉันแปลกใจนิดหน่อยกับตำแหน่งนักวิเคราะห์ระบบงานในภาคเอกชน ปกติอาจจะไม่ค่อยนึกถึงบัณฑิตรัฐศาสตร์ในบทบาทนี้เท่าไหร่ มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ
น่าสนใจนะครับ การที่หลักสูตรนี้เขาเน้นเรื่องการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บัณฑิตมีความพร้อมมากขึ้นสำหรับบทบาทที่ต้องเกี่ยวกับระบบงานก็ได้
อ๋อ อาจจะเกี่ยวกัน
ครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย รัฐศาสตร์สอนให้เราคิดเชิงระบบ หรือ system thinking นะครับ
ค่ะ
มองเห็นความเชื่อมโยงของส่วนต่างๆ ในโครงสร้างใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเมืองหรือระบบองค์กร การวิเคราะห์ปัญหา การหาทางออก การทำความเข้าใจกระบวนการทำงาน ความสัมพันธ์เชิงอำนาจภายในองค์กร
อือหือ
พวกนี้ล้วนเป็นทักษะที่นักวิเคราะห์ระบบงานต้องการ ซึ่งบัณฑิตรัฐศาสตร์ที่มีความเข้าใจเรื่องนี้ บวกกับทักษะทางเทคโนโลยีที่ได้เรียนรู้เพิ่ม ก็น่าจะนำไปปรับใช้ในบริบทองค์กรเอกชนได้เช่นกันครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ แสดงว่าทักษะมันถ่ายทอดไปใช้ได้กว้างกว่าที่คิดจริง ๆ ยังมีสายงานอื่นอีกไหมคะ
มีครับสำหรับคนที่สนใจด้านสื่อสารมวลชน ก็สามารถเป็นผู้สื่อข่าวสายการเมืองได้เลย
อ๋อ แน่นอน
เพราะมีความเข้าใจเนื้อหาบริบททางการเมืองอย่างดี หรือถ้าสนใจจะลงสนามเองเลย ก็เป็นนักการเมืองทั้งระดับท้องถิ่นระดับชาติได้เช่นกัน
โอ้โห ฟังดูแล้วบัณฑิตรัฐศาสตร์นี่ไปได้แทบทุกวงการเลยนะคะเนี่ย ทั้งรัฐ เอกชน สื่อการเมือง
ก็อาจจะพูดแบบนั้นได้นะครับ เพราะทักษะหลักๆ ที่ได้จากการเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์
ค่ะ
การทำความเข้าใจโครงสร้างอำนาจสถาบันต่างๆ
อือหือ
การสื่อสารการนำเสนอ การบริหารจัดการ การเจรจาต่อรอง หรือความเข้าใจในนโยบายสาธารณะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันเป็นทักษะที่แบบเอาไปปรับใช้ได้หลากหลาย หรือ transferable skills นะครับ
ค่ะ
ในหลายอาชีพ หลายสถานการณ์ มันไม่ใช่แค่ความรู้เรื่องการเมืองการปกครอง แต่เป็นการฝึกวิธีคิดและทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงานในโลกที่ซับซ้อนมาก ๆ ในปัจจุบัน
มอนอตกรุงเทพที่เราคุยกันวันนี้ มีจุดเด่นที่น่าสนใจคือความยืดหยุ่นสูง ด้วยระบบไฮบริดแล้วก็การเรียนวันอาทิตย์เหมาะกับคนทำงานมากๆ
ครับ
มีเนื้อหาที่เข้มข้นทางวิชาการเน้นสร้างความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง แต่ก็ไม่ทิ้งการบูรณาการกับทักษะที่จำเป็นในยุคปัจจุบัน อย่างเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับผม
และที่สำคัญคือเปิดประตูสู่โอกาสทางอาชีพที่หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อเลย ทั้งในภาครัฐและเอกชน
ใช่ครับ เป็นภาพรวมที่ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียว และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราสำรวจกันมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปรัชญาของหลักสูตรที่พยายามจะหลอมรวมเอาความเชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์
ค่ะ
ทักษะทางเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็การปลูกฝังจิตวิญญาณประชาธิปไตยเข้าไว้ด้วยกันเนี่ย ก็น่าชวนให้ขบคิดกันต่อในตอนท้ายนี้นะครับ
น่าคิดต่อในประเด็นไหนคะ
น่าคิดว่าบัณฑิตที่ถูกบ่มเพาะมาด้วยการผสมผสานคุณสมบัติที่ดูเหมือนจะมาจากคนละขั้วแบบนี้ คือทั้งความเข้าใจในกลไกอำนาจ และการเมืองแบบรัฐศาสตร์
ค่ะ
ความสามารถในการใช้เครื่องมือยุคใหม่อย่างไอทีแล้วก็มีเข็มทิศทางจริยธรรมและประชาธิปไตยกำกับอยู่
อือฮึ
พวกเขาจะมีมุมมองหรือวิธีการทำงาน หรือบทบาทที่มันเฉพาะตัวอย่างไร เมื่อต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับความท้าทายของการบริหารจัดการภาครัฐ หรือการมีส่วนร่วมของพลเมืองในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างมันทั้งเชื่อมโยง ทั้งซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
บัณฑิตเหล่านี้จะสร้างความแตกต่างได้จริงหรือไม่อย่างไร น่าคิดนะครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่กระตุ้นความคิดได้ดีจริง ๆ ค่ะ ชวนให้มองไปข้างหน้าถึงผลลัพธ์และบทบาทของบัณฑิตจากหลักสูตรนี้ในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลของเราก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ